รีไทม์คืนชีพลอยตัวอย่าลืมครับ
ไม่ฉันไม่ให้
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอีก
ฉันไม่ให้หรอกเนาะ
สัตว์แม่งเข้าศรัทธาไม่ให้ตัวกูลงเลย
ไม่รู้ เราไม่รู้หรอก
ไปดูฟ้านี่อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้นี้ZX ผมเห็นวิ่งมันวิ่งไปทางขวานี่
นาง ชอบโทรมา
มัน warp ออกแล้วเหรอ
หาไม่เจอ
ทัก
ใส่ warp ออกแล้วมั้ง
อืม ใช่ ช่วงนี้มาใช้ลิปสติกของอะไร
ทำอะไรไม่ได้ทำคนเนี่ยตรงนี้ก่อน
ก็เห็นสีปากนั้นสวยไหม เออสวยนะ ที่วาวๆอ่ะ ใช้ของสุรีพรสีน้ำตาล แท่งละ189แล้วก็ทาเคลือบมันวาวอะอยู่ทั้งวัน
สีไหนบ้างดู
ลืมบอก
ตอนแรกใช้สีอะไร
ตัวหลังจะมีสีน้ำเงิน เอาสีแดงพี่ไอ้พวกนั้นมันอยู่สีน้ำเงินเยอะ
ดูในตะกร้า TikTok ฉันก็แล้วกัน
พวกนั้นสีน้ำเงินเยอะ
ใช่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 
ผมแม่งวิ่งประกบคู่กับมันเลยพี่ภูแม่งโดนโอเคค่า
ใน TikTok ของสุรีพรนี่ไงอันนี้ก็สี
เขาไม่ได้อยู่ในดิสหรอกพี่ภูอะ
อืม ระดับน้ำ
อ๋อไม่อยู่ในดิส
เขาเลยทาของปลอม เดี๋ยวปากลอก
มีแกได้ไหม
ไปสั่งนะ
แกออเดอร์เข้าเลย
ทาดี โอเคโอเค
ไอ้สัตว์อยู่น้ำเงินหรือเปล่า สีแดงวะ
มันยิงผมได้เลยนะผมว่าแซดอยู่น้ำเงินพี่ได้อยู่แดงพี่แซดอ่ะ
อ๋อโอเค
มันยิงผมได้เลยเมื่อกี้เนี่ยมันจะฆ่าผม
แล้วตอนนี้แดงมีใครวะเนี่ยรายงานตัวดิ
มีเอาวางไว้สองตัว
อ่ะพี่วาง
ไม่เป็นไรหรอกวางเลยก็ได้
ไม่ผมจะนับว่ามันอยู่
เอาแดงชนะเอาแดงชนะพี่แดง
โอเค
ตัวอาร์ก็อยู่แดงป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ ขอได้เอาของอย่าเพิ่มกันทำเร็วๆให้ไว
อืม
มันว้าหมดแล้วเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
แซดเอ็กน่าจะวาร์ป5กับ4
สรุปยังไงไม่สู้เหมือนเดิมแค่เอง
เจอแล้วเจอแล้ว
มันไม่สู้เหมือนแต่ก่อนนะเนาะ
เปโลเปโลเปโล
กี่ล่างวะเนี่ย
เปโล
เฮ้ยเปโลอยู่ตรงกลางพี่มาลุมเปโลกันก่อนเร็ว เร็ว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 
เปโลเลยเราอีตีพี่อยู่
เร็วเร็วลุมเปโลเปโลเปโล
เปโลไม่ไปเอา
โล
ไอ้สีแดงๆเมื่อกี้ป่ะแชมป์ที่
ฮะ
โลไปเก็บวะ
แชมป์ไป ใช่ป่ะตัวเมื่อกี้ป่ะ
อะไรนะพี่
ที่เราที่แชมป์ตีกับพี่อยู่อ่ะไอ้สีแดงๆที่วิ่งไปทางขวามือ
ใช่ใช่ใช่เปโลตัวนั้นคนนั้นละเปโลพี่
เห็นที่อะไรแชมป์วิ่งไป
อย่าลืมรีไทม์กับอย่าลืมรีไทม์กับ คืนชีพนะ
เป็นชี้
คืนรีไทม์กับลืมชีพนะเดี๋ยวมานาไม่พอ ไปไหนแล้วพี่ชิดเปโลไปไหนแล้ว
วิ่งไปไหนเนี่ย
โลตายแล้วไม่ใช่เหรอไปโลไปเพื่อน
ครับไอ้ตัวแดงๆเมื่อกี้ที่แชมป์วิ่งไป
ตัวแดงๆคือเปโลไง ไม่รู้ว่าเปโลตัวเด็กหรือตัวใหญ่หรืออะไรไม่รู้ว่าแต่เห็นมีคำว่าเปโลอะไรสักอย่างเนี่ย วิ่งหาอยู่ไม่เจอว่ะไปไหนเนี่ย warp ออกแล้วหรอ
ผมไม่มาไปลงไปวางออก
เหลือสามสีแดงสีแดงใครมาตอนนี้พี่ยืนก่อน
พี่ตายหมดแล้ว
ผมสีน้ำเงินน่ะ
ตายหมดแล้ว
ผมสีน้ำเงิน
เหลือพี่ชิดตัวหนึ่งใช่ไหม
พี่ชิดสีน้ำเงินเอ้ยพี่ชิดสีแดง
น้ำเงินเนี่ยน้ำเงินเนี่ยสามตัวเนี่ยใครวะเนี่ยไอ้สัส
แชมป์มาหนึ่งคนแล้วเนี่ย
ผมไงผมหนึ่งคนไง
แล้วแต่ว่าให้อีกสองคนที่เหลือ
บอกอยู่เนี่ยแต่ล็อก คืออยู่แต่ไม่รู้ชื่อ ใครอยู่ล่างนักบุญเนี่ย อีกคนหนึ่ง
อยู่ร่างนักบุญก็พี่ชิดไงอยู่ร่างนักบุญ
อีกคนหนึ่งมีสองคน